Ladies and gentlemen, welcome to News Compass Global Awards in Coaching and Mentoring 2024 and the 18th anniversary of ACCOMM Group.
เรากำลังจะร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการโค้ช Coaching within Organizations ในประเทศไทยไปร่วมกันนะคะ ในห้องนี้เรามีคนที่สนใจใส่ใจและมีหัวใจของความเป็นโค้ชอยู่ในห้องเดียวกัน มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะทำอะไรให้เป็นรูปธรรมในการยกย่องชื่นชมท่านที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่น
You are creating opportunities for coaching and mentoring inside your organizations and for your people.
ซึ่งหลังจากได้เห็นคนของเราเนี่ยโตขึ้น development มีมากขึ้น มี changes ในทั้งคนและองค์กร ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการที่จะ continuous journey นี้ต่อไปเพื่อจะ embed และ sustain เรื่องของ coaching และ mentoring ค่ะ
Better Me Better We แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะพาไปสู่ Better Organization
เพราะเราเชื่อว่า coaching เป็นวัฒนธรรมที่ดีนะคะซึ่งสามารถสืบทอดแล้วก็ต่อเนื่องกันได้ ตอนนี้เรา cross coaching cross location cross ประเทศ cross organization ทั้งหมดค่ะ
พื้นฐานก็คือการทำด้วยความรักทั้งสิ้น
Culture ของการ coaching เนี่ยก็ช่วยให้ Exotic เนี่ยมี productivity ที่เพิ่มขึ้นสูงมากนะคะ
การที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะเกิดการพัฒนาได้เนี่ยคงเป็นการยากที่จะทำด้วยตัวเองคนเดียวนะคะ คงเป็นเรื่องที่ดีที่ถ้ามีใครสักคนมาช่วยในการที่พัฒนามาช่วยโค้ช
เราเชื่อว่าคนที่จะสามารถดึงดูดคนดีคนเก่งให้มาร่วมงานกับเราได้เนี่ยก็ต้องเป็นหัวหน้างานนะคะ People Manager ทุกๆคนนะคะซึ่งการ coaching ให้กับ People Manager เนี่ยเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากเป็นอันดับหนึ่งเลย
เรา มีความฝันที่อยากจะทำให้ธนาคารเราเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองของพนักงาน
Coaching and Mentoring เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้นะคะส่งเสริมทักษะการพัฒนาให้พนักงานของเรามีประสิทธิภาพในการทำงานยิ่งขึ้น
เราเชื่อมั่นว่าคนทุกคนมีศักยภาพที่จะพัฒนา
ปัจจัยสำคัญข้อแรกคือเราต้องมีผู้นำที่มี passion และพร้อมที่จะเป็น role model ให้กับคนทั้งองค์กรนะครับ
Congratulations to the winners of the Coaching and Mentoring Award.
Congratulations, congratulations to you, congratulations to ACCOMM.
เราจริงใจ เราจริงจัง และเราก็ทำต่อเนื่อง
I wish everyone a greater success.
เราก็ต้องขอบคุณทาง ACCOMM มากๆนะคะที่ดูแลเราตลอดมา
ขอบคุณ ACCOMM อีกครั้งที่เป็น partner ของเราที่ดีมาโดยตลอด แล้วก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่เราฝัน
เขาบอกว่า a good coach can change a game, a great coach can change a life เหมือนที่ทางอาจารย์อัชราได้ช่วยเปลี่ยนทีมของ XO ค่ะ
ในโอกาสนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีกับโอกาสครบรอบ 18 ปีของ ACCOMM Group ด้วยนะคะ
ก็หวังว่าสิ่งที่เราทำน่าจะเป็น ตัวอย่างเล็กๆ ที่จะสามารถจุดประกายเรื่องของความสำคัญของ coaching และการให้ความสำคัญกับคนในองค์กรให้กับองค์กรอื่นๆได้บ้างนะครับ